นะคะวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเลยโดยตรงนะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพของผู้หญิงที่แน่นอนล่ะถ้าพูดเรื่องนี้ใครๆก็ต้องเจอใครๆก็เป็นนะคะแล้วตัวเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะที่เป็นเมื่อก่อนเวลามีประจำเดือนทีเนี่ยเรียกว่าปวดท้องมากนะคะปวดหัวไมเกรนอีกนะคะปวดกรอบศีรษะตรงนี้ค่ะทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังรวมเข้ามาอีกเรียกว่าถ้าเป็นช่วงมีประจำเดือนนะคะหยุดแคนเซิลงานทำงานไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้นอนอย่างเดียวเหมือนคนป่วยไปเลยนะคะ 2-3 วันเลยในช่วงนั้นจนมาเจอกับสมุนไพรที่จะช่วยปรับแล้วก็ช่วยเรื่องระบบเลือดระบบน้ำเหลืองได้อย่างดีพอเราดูส่วนประกอบนะคะแล้วบวกกับการศึกษาอย่างจริงจังแล้วเพราะว่าร่างกายไม่ไหวแล้วนะคะก็เลยทำให้รู้ว่าสมุนไพรไทยเนี่ยในหลายๆตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องเลือดลมของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีก็เลยทานค่ะหลังจากทานนะคะผลลัพธ์ที่ได้กับตัวเองเลยเรียกว่ารอบเดือนแรกเลยดีกว่าก็คือประจำเดือนมาเนี่ยมาแบบไม่รู้ตัวคือไม่มีสัญญาณของอาการปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวปวดหลังและปวดท้องนะคะพอประจำเดือนมาเนี่ยก็อาการปวดท้องก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการปวดที่พอบรรเทาลงจากเดิมไปได้เยอะมากเลยนะคะไม่ถึงขนาดที่ว่าต้องตัวขดตัวงอต้องนอนทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็คือรู้สึกทำงานใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยนะคะผ่านไปประมาณ1เดือนจำได้เลยช่วงนั้นเนี่ยจะมีแต่คนทักว่าทำไมไปทำอะไรมาดูหน้าใสขึ้นดูผิวหน้าละเอียดขึ้น หน้าขาวขึ้นแล้วก็ดูตัวขาวขึ้นตาดูสดชื่นสดใสขึ้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ตัวเองได้รับเองเลยตั้งแต่ช่วงแรกที่ทานแล้วพอทานไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างที่2ที่ได้เลยก็คือในเรื่องของว่าผิวเนื้อผิวตัวเนี่ยแหละค่ะนะคะนอกจากจะมันลื่นมันละเอียดขึ้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแขนมันจะกระชับขึ้นก็คือรูปร่างมันจะเข้าสัดส่วนมากขึ้น นะคะและผลลัพธ์อีกอย่างที่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของระบบภายในค่ะรู้สึกว่าเลือดลมของตัวเองอะค่ะมันไหลเวียนได้ดีขึ้นประจำเดือนเนี่ยมันออกมาแล้วมันออกมาหมดก็รู้สึกว่าตัวเราเบาตัวเราโล่งหน้าตาสดใสเวลาหลับการหลับการนอนอะไรของเราต่างๆเนี่ยค่ะมันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทั้งหมดก็เป็นอาการแล้วก็เป็นประสบการณ์ค่ะที่แชร์ให้ฟังกับตัวเองนะคะในการที่ว่าค้นพบกับ สมุนไพรสูตรนี้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกชอบมากนั่นก็คือคุณสามีนะคะก็จะทักแบบถามว่า รู้สึกไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมดูแบบตัวหอมก็จะชอบมาอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมาแบบมาคอเคลียร์มาดมๆพอถามว่าเป็นอะไรก็จะบอกว่ามันหอมอะชอบอยู่ใกล้ๆนะคะแล้วเวลาที่มี อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะมีกิจกรรมกันอย่างเงี้ยก็เขาก็จะรู้สึกว่า มัน ฟิตมันกระชับขึ้นเหมือนตอนที่เป็นสาวๆ <laughs> นะคะอันนี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับเป็น secret เลยก็ว่าได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าอาจจะถูกใจกับคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะหรือคุณพ่อบ้านด้วยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ตัวเองเจอกับตัวเองนะคะพอเราได้ผลลัพธ์ feedback ที่ดีมากๆนะคะก็เริ่มที่จะแนะนำให้คนข้างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น น้องสาวคุณแม่นะคะหรือว่าคนในออฟฟิศนะคะในที่ทำงานเนี่ยหรือเพื่อนๆเนี่ยได้ทานแล้วก็โดยเสียงตอบรับทุกคนเนี่ยเป็นไปแบบอย่างที่บอกแล้วก็คือสามารถเข้าไปแก้ปัญหาของเขาได้ก็รู้สึกว่ายินดีค่ะแล้วก็ดีใจก็แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหานะคะมันเหมือนกันนะคะปัญหาของผู้หญิงมันจะมีอยู่ไม่กี่อย่างเนาะก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องของปวดท้องประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะประจำเดือนมาน้อยมากระปิดกระปอยเหมือนเลือดมันออกไม่หมดนะคะแน่นอนเรื่องนี้สำคัญนะของเสียออกจากร่างกายเราไม่หมดเนี่ยเท่ากับว่าร่างกายเรามันก็ไม่ได้ขับอะไรออกมานะคะมันส่งผลอย่างยิ่งเลยกับร่างกายของเราเนาะและเรื่องของคนที่มีเรื่องปัญหาเรื่องฝ้านะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนต่างๆนะคะซึ่งเรื่องฝ้าเนี้ยทาครีมยังไงก็ไม่หายนะคะต้องดูแลด้วยระบบภายในเท่านั้นนะคะปรับเลือดปรับฮอร์โมนเนาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะผิวแห้งผิวกร้านผิวหมองผิวไม่สดใส อันนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาจุกจิกกวนใจของผู้หญิงอีกเช่นกันเรื่องของสิวนะคะที่คอยขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ต้องดูแลเนาะด้วยการปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆและที่สำคัญนะคะที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องเจอเลยก็คือปัญหาในเรื่องของวัยทองนะคะอาการเหวี่ยงวีนหนาวร้อนวูบวาบปวดหัวหงุดหงิดเบื่อสามีช่องคลอดแห้งนะคะนอนไม่หลับตื่นกลางดึกเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาที่อย่าปล่อยไว้ค่ะต้องรีบดูแลนะคะแล้วก็หาตัวช่วยมาดูแลนะคะใครที่มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่บอกมาก็แนะนำนะคะสำหรับวีนัสเฮิร์บนะคะกล่องนี้นะคะซึ่งเสียงตอบรับจากผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วประเทศที่ได้ลองกินเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนชอบมากนะคะแล้วก็มี feedback ที่ดีนะคะวันนี้ก็เลย มาแนะนำแล้วก็บอกต่อกันค่ะ